ลุกแล้ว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 ไฟไหม้เรือไฟไหม้เรือด่วนเลยด่วนเลย ไฟไหม้เรือไฟไหม้เรือ เพราะว่าอยู่เมื่อกี้มันควันอะไรลอยมา
พัดโทพัดโท
เมื่อกี้เห็นควันนะแต่ไม่เห็นไฟนึกว่าเขาจุดอะไร
โทไป standby ริมวัดลาดเลยเดี๋ยวเผื่อเขาปล่อยเรือไหล
ไหลแล้ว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  เริ่มร้อนมาถึงนี้แล้วครับไอความร้อน
เพลิงระหว่างลุกไหม้ลำที่หนึ่งระหว่างลุกไหม้ลำที่สองนะครับ เบื้องต้นยังไม่มีการใช้น้ำนะครับขอรถ ขอว่าตีร่ม
ตาวสองข้อความรับแจ้งเพิ่มเติมถ่ายทอดจากจุดเมคา126ซึ่งวันสิทธิ์ในจุดที่เกิดยืนยันขณะนี้ใน